สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง Ever Motor Group ครับและนี่ครับวันนี้ผมมาพามาดูพี่พลนะครับผู้มีเมียมากซึ่ง
ครับ
<laughs> ก็การที่มีเมียมากลูกมากนะครับก็อย่างที่เห็นครับผมของด้านหลังก็ต้องเยอะ
นี่นี่คือสัมภาระนะครับ
โอ้โห
บางเอาจริงๆผมก็ชอบแคมปิ้งนะ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ไปคนเดียว
ไปหลายคนนะครับ
หลายคน
อันนี้ธรรมดาครับรถเจ็ดที่นั่งครับ คือจะบอกว่ารถเจ็ดที่นั่งอะจุดประสงค์คือว่ารถครอบครัว
ใช่ครับ
คนรักครอบครัว
อือฮึ
ไปไหนก็ไปครอบครัว
อือฮึ
ฉะนั้นแน่นอนครับ สัมภาระเยอะอยู่แล้วครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับ
เยอะอยู่แล้ว
Ford Next Gen เนี่ยก็คำนึงถึงสามอย่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำงาน
ครับ ครับ
นะครับในส่วนของการท่องเที่ยว
ครับ
แล้วก็เป็นรถสำหรับครอบครัว
ครอบครัว
ก็ซึ่งสิ่งนี้นะครับสำหรับพี่พลผู้มีครอบครัวเยอะนะครับก็และสัมภาระก็เยอะตามไปด้วย
นะครับ
วันนี้คือผมเห็นของอ่ะผมก็ยังคิดไม่ออกว่าเราจะใส่ท้ายของ เอเวอเรสต์ไปได้ยังไงแต่ว่าทางทีมงานบอกว่าสามารถใส่ได้
ใส่ได้
เดี๋ยวเราก็จะมาลองดูกันตรงๆไปแบบตรงไปตรงมาว่าใส่ยังไง
จริงๆแล้วตัวตัวเบาะเขาสามารถพับพับได้ทั้งหมด
อ่าพับได้พับเรียบได้ทั้งหมด
พับเรียบได้ทั้งหมดนะครับ อ่า
อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับพี่พล
เพิ่มได้ ครับ
ไปครับเราไปเที่ยวกันอ่ะปึ๊บ
ไปเที่ยว อันนี้เราเราต้องเปิดยังไง
ก็ใช้มือเปิดปะ
ไม่ได้โอ้โหเสียเลยนี่เอเวอเรสต์เอเวอเรสต์
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
มันต้องคลิกคลิกคลิก
ยังไงคือสมมติถือของเยอะๆอย่างนี้เหรอ
คือ อ่าถือของเยอะอย่างงี้ครับ
อ่ะ
อ่ะ
แหมทำทุกอย่าง
อ่ะน้องอาจทำไง มือไม่ว่างอ่ะมือไม่ว่างอ่ะ
ขอขอ มือ มือไม่ว่างทำไงอ่ะ
ก็ใช้พี่เปิดสิ โอเคจบนะ
เพื่ออะไรเนี่ยพี่
เอางี้ครับ คือตัวเอเวอเรสต์เรามีเขาเรียกว่าฝาท้าย
เดี๋ยวกัน
hands-free นะครับนี่ครับ
อ๋อ
อ่ะ test โอ้ยใคร test ดีอ่ะ test เลยครับ
ผม test นะลองดูว่าไงอยู่ใกล้ๆประมาณนี้นะไม่ขึ้นเดี๋ยวกันเอาไปพี่อยู่ลูกกุญแจอยู่กับพี่หรือเปล่าเดี๋ยวกัน
ว้าว test ดูวิธีคืออ่าต้องต้องแนะนำครับ คือเซ็นเซอร์เขาจะอยู่ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้นิดนึง
ช่วงไหนครับ
ช่วงนี้ครับเซ็นเซอร์
อยู่ตรงนั้นใช่ไหมช่วงหรือตรงกลาง
นะครับ ช่วงนี้ เวลาเตะปุ๊บเตะ kick down โป๊ะเฮ้ย เปิดสิ
ตรงกลาง
อ้าวย้ายตรงกลาง
ครับ เขาย้ายมาอยู่ตรงตัว R ลงมาประมาณนี้ถูกต้องไหมครับนะถูกต้องเอาใหม่อีกรอบนึง
โอเค เอาใหม่
นี
โอเคเฮ้ย
่ ที่ไหนได้ผมเปิดลูกกุญแจกดอยู่อย่างนี้นี่แหละ
นี่แหละนี่นี่นี่คือคือความสะดวกสบายเฉพาะคุณสุภาพสตรี
อือฮึ
นะครับหรือว่าเป็นผู้หญิงเวลาไปห้างครับชอบ ถือของเยอะๆ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่า
แล้วไม่ว่าง นะครับ
เออในส่วนของเขาเรียกว่า Kick Sensor ตรงนี้ Ford ออกแบบมาดีแล้วก็ค่อนข้างเสถียรเมื่อกี้ไวมากนะครับเอาจริงตรงจุดปุ๊บแล้วก็เปิดได้เลย
ไวมากครับ อ่าแล้วแล้วอีกนิดนึงครับจากคือรุ่นก่อนหน้านี้ครับเวลาเวลาเราเขาเรียกว่ามีเขาเรียกว่าระบบ safety
ครับผม
ซึ่งซึ่งมันจะมีทุกรุ่นนั่นแหละครับ
อ่าฮะ
เวลาเราอาจจะเผลอปิดไหมครับ
แล้วหนีบเหรอการหนีบเหรอ
การหนีบนะครับสังเกตดูนะ
อ๋อ
นะครับ safety
อ่าฮะตอนนี้ไหลเอียงไปแล้ว
แต่ว่า <laughs> จริงๆจริงๆตอนนี้เขาเขาไวขึ้น
อ่าฮะ
ไวจากตัวเดิมซึ่งตัวเดิมอ่ะมันต้องมีแรงกดเข้ามาหน่อยนึงแล้วเราก็ต้องมีแรงด้านแรงต้านขึ้นไปแต่นี่จะ
อืม ใช่ใช่จำได้จำได้พี่
ไวขึ้นแล้วเบาลง
อื
แล้วก็
ม
การเขาเรียกว่าอะไร มอเตอร์เขาทำงานได้ไวขึ้น นะครับไวขึ้น
โอเคครับก็
แต่ลูกค้าก็สามารถเซตได้นะ
ความสูงใช่ไหมบางคนตัวไม่สูงมากอะไรเงี้ย
ใช่ เวลา คืออย่างอย่างสมมติว่าพี่สูงร้อยสี่สิบอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ ก็สามารถเซตได้มีวิธีเซตเซตแบบไหนครับ
เซตได้ วิธีเซตก็ง่ายๆเลยครับกดลงมาครับแล้วก็กดตัวนี้แช่
อือฮึ
มันจะมีสัญญาณเตือน
ได้ยินไหม อ่าดังละ
นะครับ ตืดนี่คือล็อกแล้วครับ
แปลว่าเปิดครั้งต่อไปมันก็จะล็อก
จะอยู่แค่นี้
ฝากระโปรงไว้ตรงนี้อือฮึฝาท้ายไว้ประมาณนี้
ใช่ครับถ้าต้องการเซตเราก็ปรับขึ้นใหม่แล้วก็เซตใหม่
อือฮึ อ๋อถ้าสมมติจะยกเลิกระบบใช่ไหมอ่าฮะโอ้ก็ดันไปสุดแล้วก็กดเซตเหมือนเดิมถูกต้องไหม
นี่คือวิธีเซต ใช่ครับ อ่า แต่แล้วก็กระดานเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เซตใหม่ครับ นะครับผมเชื่อนะ ลูกค้าที่ซื้อรถไปอ่ะ ยังใช้ option นี้ไม่เป็น เชื่อไหม
ใช่
เพราะทุกวันนี้ยูยูโทรมาถามผมมีเลย
ว่าเปิดยังไง
เออ
ล็อกยังไง
ว่า ว่าว่าน้องอยู่ศูนย์ไหน
<laughs> พอเอาก่อนครับพอแล้วพอแล้วขายของอีกแล้ว
จะขายจะขายของจะขายของ จะขายของ
วันนี้อย่างที่ผมบอกว่าสัมภาระเราเยอะขนาดนี้วันนี้เป็นการทดสอบนะครับสำหรับ Next Gen Everest ว่าจะบรรทุกแล้วก็บรรจุสัมภาระเยอะๆแบบนี้ได้ยังไงนะครับเป็นการตอบโจทย์ที่แบบสำหรับเป็นรถสำหรับครอบครัววันนี้ครับผมเราต้องพับกี่เบาะครับเนี่ยพับ
ใช่ครับ ได้
แถวสามกับแถวสองอ่ะเดี๋ยวมาดูให้
อ่าแซวซ้อมแต่ อ่าแต่แต่ผมแนะนำนี่ก็คือตัวนี้ตัวท็อปนะครับก็คือตัวขับเคลื่อนสี่ล้อตัวฝาท้ายเนี่ยเขาจะเป็นไฟฟ้าครับ นี่ครับแต่แค่นิ้วเดียว อ่ะฝาท้ายไฟฟ้า นะครับจะสะดวกสบายขึ้นนะครับเวลาปรับพับก็ปรับไปง่ายเลย
อืม อย่างที่บอกไปครับผมรู้สึกว่าเบาะมันอาจจะไม่ได้เรียบราบเหมือนเมื่อก่อนจะมีมุมเงยเล็กน้อยใช่ไหมองศาที่เพิ่มขึ้นอีกนิดนึง
ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วเวลาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาเรานั่งปุ๊บเนี่ยมันจะมีเนื้อที่รองต้นหน้าขาขึ้นมาฉะนั้นจริงๆแล้วรถเจ็ดที่นั่งจะไม่การออกแบบจะไม่เรียบทั้งหมดครับเพราะว่าต้องคำนึงถึงเวลานั่งด้วยนะครับโอเค
ได้ คราวนี้เราจะเอาเข้าไปยังไงมีมีวิธีหรือว่าสามารถยัดเข้าไปได้เลย
ทีนี้ ยัดไปได้เลยครับ
จริงเหรอปาติโท
อ่ะลองลองลองดูครับลองดู
อ่ะฮะ ผมต้องไปช่วยฝั่งนู้นปะ
ใช่ครับ ครับ
มาฮะ
แต่แต่จริงๆถ้าถ้าจะบอกว่าถ้าเป็นรถพี่เองนะพี่จะไม่เรียงเลยพี่จะโยนโยนโยนทีเดียว
อ่ะฮะ แหม
นะครับ อ่าครับ ที่จริงเราเราต้องแบบ
โอ้โห โอ้
โอเค ครับ
โห เอาจริงๆก็ลำปึ๊บ
ได้ไหม
มีขนาด
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
โหอะไรครับเนี่ย
ข้างหน้ายังเหลืออีก
ครับ และสุดท้ายนะครับจะบอกเลยใครจะเป็นจะเป็นคนเอาลงก็นั่นแหละครับ
เดี๋ยวผมเอาลง
โอเค
อันนี้เดี๋ยวเหลือพื้นที่ให้จักรยาน
ครับจักรยาน
อึ๊บ นี่เหมือนย้ายบ้าน
ย้ายบ้านอ่ะ
เหลือที่
เฮ้ยเอาจริง
สั่งเรียงดีๆเหลือที่ได้อีก
ถ้าถ้าเรียงดีๆนะครับจะเหลือพื้นที่เบาะแถวสาม
ๆใช่
ถ้าเรียงดีๆนะครับเรียงดีๆผมว่า
โอ้โห
โอ้
คือถ้าเรียงซ้อนเข้าไปอีกก็ได้อีกอ่ะ
ได้ได้อีกเยอะได้อีกเยอะครับได้อีกเยอะนะครับ
สุดยอดอยากรู้ว่าว่ามันบรรจุประมาณกี่ลิตรพี่ตรงนี้ในส่วนของ
เอ่อถ้าถ้านับจำนวนก็อยู่ประมาณสักห้าร้อยเท่าไหร่นะที่ทีมงานแจ้งเมื่อกี้ห้าร้อยสี่สิบใช่ไหมครับ
ถ้าพับ ห้าร้อยสี่สิบลิตร
ห้าร้อยสี่สิบลิตร
เหลือเฟือมากๆเลยนะครับเนี่ย
นะครับ ห้าร้อยสี่สิบลิตรหรือว่าถ้าไม่พอเราก็เอาขึ้นใส่หลังคาได้
อ่าฮะอ่าฮะก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ด้วย
นะครับ ได้ครับก็ร้อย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 ยี่สิบได้ครับ
อืม
ครับ อันนี้หมายถึงว่าร้อยยี่สิบนี่คือขณะที่เราขับรถไปด้วยนะ
อือฮึ
ตัวหลังคาครับเราใส่ได้ร้อยยี่สิบเนี่ยครับ
นี่แหละครับก็เป็นชัดเจนนะครับแล้วก็ผมว่าเอ่อ Next Gen Everest เนี่ยตอบโจทย์ในการขนแล้วก็บรรทุกนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นรถที่เหมาะกับสำหรับทุกๆสถานการณ์นะครับไม่ว่าคุณจะเที่ยวทำงานหรือว่าจะไปไหนก็แล้วแต่
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่า Everest นี่ตอบโจทย์มากๆเลยแล้วพื้นที่ข้างหลังเนี่ยวันนี้ชัดเจนว่าถ้าแบบจัดเรียงดีๆเนี่ย ใส่ได้อีกนะ
ใส่ได้อีกครับเพราะว่าถ้าถ้าดูจากมิติดีครับเพราะว่าคือจริงๆเราเราเรา ของใส่ได้เยอะ
อือฮึ
เนาะ
ก็นี่แหละครับผมอย่างที่บอกว่าวันนี้น่าจะท่านผู้ชมนะครับที่ดู Able Motor Group อยู่ก็น่าจะแบบตอบโจทย์แล้วก็สามารถแบบตัดสินใจเลือกได้เผื่อจะเลือกนะครับเอ่อ Everest นะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับรถ
ได้ครับ
พี พี วี
ใช่ครับ
เนาะอ่าฮะที่เขาเรียกว่าน่าใช้อีกรุ่นหนึ่งอ่า
ก็ตั้งแต่ที่เราแนะนำมานะครับทั้งหมดสี่รุ่นนะครับ
ครับ
มี Everest เทน
อ่าฮะ
นะครับ
Everest Sport
Sport
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ตัว Titanium Plus
ขับสอง
Bi-Turbo สี่คูณสอง
อ่าฮะ แล้วก็
นะครับแล้วก็รุ่นนี้ครับ
รุ่นนี้สี่คูณสี่
สี่คูณสี่ นะครับ
อือฮึ
Ford Everest เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่จะบอกว่า ครบทุก option ครับ ช่วงล่าง สมรรถนะ เครื่องยนต์ความเงียบ
อือฮึ
ช่วง โอ้โหสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ feature ที่ให้มาครับโอ้โหมันมันคุ้มค่ามากนะครับ
เยอะมากเยอะมาก
แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าจะซื้อรถฟอร์ดต้องซื้อที่
New Era ครับผม
นิวล่าเท่านั้นนะครับ
ก็มีที่รามอินทราแล้วก็ถ้าเจออยากเจอพวกเราก็ที่สมุทรปราการครับและ
ครับ ต้องขายของ
สิ่งสำคัญที่สุดครับก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้คลิปดีๆต่างๆนะครับที่เราทำกันมานะครับ
ครับ ใช่
สิ่งสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ในกรณีที่สมมุติว่ามีการแบบคลิปดีๆแบบนี้อ่ะฮะใหม่ๆ
ทำคลิปใหม่ๆ นะครับ
แล้วก็เรื่องฟีเจอร์ต่างๆ ในรถยนต์เกี่ยวกับ Ford นะครับผมเชื่อว่านะครับท่านที่กดแจ้งเตือนไว้นะครับ จะเป็นท่านแรก ๆ ที่มีโอกาสได้รับข่าวสารดีๆ แล้วแบบข้อมูลเชิงลึกแบบนี้ครับ
ครับ
แล้ววันนี้ครับผมอาจแล้วก็พี่พลนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาดูว่าคลิปหน้ามีอะไรดีๆมาให้
ทุกคนครับ
วันนี้ไปก่อน
ไปยัง
ไปแล้ว
ไปแล้วครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ